งานวิจัยของเราจุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะผลิต วัสดุที่ใช้ absorb เสียงนะคะก็คือ acoustic material นะคะเราเลือกวัตถุดิบที่จะมาทำเพื่อที่จะช่วย ในการพัฒนาประเทศเราในเรื่องของยางพาราด้วยนะคะวัตถุหลักก็คือยางพารานะคะมาเป็นตัวหนึ่งที่จะมาผลิตเป็นโฟมจากน้ำยางพาราแล้วก็เราจะเลือกสารเติมเสริมเติมเข้าไปเพื่อที่จะช่วยในการ absorb แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ ขยะต่างๆนั่นก็คือสิ่งที่เหลือใช้นะคะพวกเส้นใยจากธรรมชาติจะเป็นพวกชานอ้อยเส้นใยตาลหรือต้นกกอะไรพวกนี้เราจะเอาพวกเส้นใยพวกนี้มาผสมลงไปด้วยนะคะอีก พวกนี้เวลาเราทำเสร็จแล้วเราจะได้โฟมเราก็จะไปทดสอบนะคะเกี่ยวกับค่า absorption coefficient ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นค่าที่ได้การ absorb ที่ดีมากเลยในทุกช่วงของความยาวคลื่นหลังจากนั้นแล้วเมื่อเราได้งานวิจัยตัวนี้แล้วอีกงานวิจัยหนึ่งที่สนใจนั่นก็คือเราอยากที่จะแก้ปัญหาของขยะพลาสติกนะคะไม่ว่าจะเป็นยางหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะเอามาทำเป็นโฟมเหมือนกันนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางรีไซเคิลจากยางรถยนต์นะคะก็จะมาทำเป็นโฟมเพื่อที่จะเอามาดูดซับเสียงนะคะหรือจะเป็นเสียง ที่เกิดจากการแรงกระแทกหรืออะไรพวกนี้เหมือนกันนะคะก็นี่จะเป็นงานวิจัยอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับเสียงแล้วก็เป็นวัสดุป้องกันเสียงอีกงานวิจัยหนึ่งที่เกี่ยวกับโฟมนั่นคือเป็นไบโอโฟมนะคะเราจะพูดถึงในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นคือโพลิเมอร์เนี่ยย่อยสลายยากเราก็ สนใจที่จะทำโพลิเมอร์ที่มันย่อยสลายได้นะคะวัตถุดิบหลักเราก็คือนั่นคือต้องการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรไทยในเรื่องของยางด้วยที่ปลูกกันเยอะเพื่อให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นคือเรื่องยางพารานะคะแล้วก็เป็นพวกแป้งนะคะแป้งเนี่ยเป็น สามารถที่จะย่อยสลายเองได้แล้วก็พวกโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ตัวนี้เราจะเอามาผสมกันนะคะแล้วก็ทำเป็นโฟมแล้วก็เสริมแรงด้วยพวกเส้นใยนะคะเส้นใยเนี่ยเราจะเห็นว่าไหมนะคะคืออันนี้คือเป็นรังไหมที่ได้ถูกสาวเส้นไหมออกไปหมดแล้วเราจะใช้เส้นใยที่เหลือทิ้งเนี่ยที่เกษตรกรเนี่ยทิ้งเนี่ยมานะคะมาปั่นแล้วก็เอาเป็นเส้นใยไหมซึ่งมีความแข็งแรงมากเนี่ยเสริมใส่ลงไปในโฟมเพื่อให้รับแรงกระแทกหรือทนแรงกระแทกได้ดีนะคะงานวิจัยของเราทั้งหมดเนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานที่ว่าอยากจะช่วยเหลือนะคะ วัตถุดิบที่อยู่ในประเทศไทยนั่นคือเกษตรกรไทยที่มีปลูกยางพาราเยอะนะคะแล้วก็มีพวกเส้นใยต่างๆที่เหลือทิ้งแล้วก็นึกถึงสิ่งแวดล้อมนะคะนั่นคือปัญหาขยะสิ่งแวดล้อมด้วยและก็แนวโน้มนะคะที่จะเอาพวกวัตถุดิบพวก product ตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้นะคะอย่างเช่นการดูดซับเสียงเนี่ยเราจะเอาไป ปูบน เพดานนะคะนั่นคือหลังคาหรือพวกการก่อสร้างต่างๆนะคะในส่วนของไอ้ตัวรีไซเคิลตัวนี้นะคะอาจจะเป็นทดแทนพวกกระเบื้องยางอะไรพวกนี้ได้นะคะนั่นก็คือ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาผลิตในเชิงการค้าในเชิงอุตสาหกรรมได้เลยค่ะ น้ำยางพารานะคะก็จะเห็นว่ามีรูพุนพวกนี้นี่จะช่วยทำให้ ดูดซับเสียงนะคะ ความเร็วของคลื่นเสียงก็จะลดลงเมื่อผ่านในวัสดุนี้นะคะนี่ก็จะเป็นชิ้นงานที่เราเตรียมขึ้นมาเป็นชิ้นงานโฟมเหมือนกันเอาไปทดสอบกันต้านทานแรงดึงว่ามีความแข็งแรงขนาดไหน ตัวนี้ก็เป็น เส้นใยที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วจะเป็นเส้นใยนี่จะเป็นเส้นใยตาลนะคะเราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยปลูกตาล แล้วก็เอาเส้นใยตาลก็เหลือทิ้งแล้วก็มาปั่นแล้วก็ผสมลงไปนะคะเพื่อที่จะช่วยในการดูดซับเสียงมากขึ้นแล้วก็เป็นเม็ดโพลิเมอร์เป็นโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ที่สามารถจะละลายน้ำได้นะคะเราก็ทำให้ พลาสติกตัวนี้เนี่ยย่อยสลายเองได้นะคะนี่จะเป็น รังไหมที่เหลือทิ้งที่เขาตัดเอาตัวไหมออกไปแล้วแล้วก็สาวไหมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราจะมาใช้เนี่ยเราจะต้มเอาพวกโปรตีนตัวนี้เรียกว่ากาวไหมเป็นโปรตีนซึ่งเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะอย่างเช่นเขาเอาไปทำใส่ในเครื่องสำอาง นะคะเขาเรียกว่า สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ไหมนอกจากจะเอาไปถักทอแล้วก็ยังมีพวกอันนี้เซราซินนะคะเซราซินเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะ นะคะ